ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ อืม เจอกันสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ที่เจ็ดเนาะถ้าจำไม่ผิดนะคะ คลิปวิดีโอชุดนี้ คุณครูก็ ทำขึ้นเพื่อสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเข้ามาเรียนในระบบออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็รวมถึงนักเรียนที่เรียนออนไลน์แล้วยังไม่เข้าใจในเนื้อหา ไม่เข้าใจใน กิจกรรมที่คุณครูให้ทำก็สามารถ กลับเข้ามาเรียนรู้ใน YouTube นะคะ ในคลิปวิดีโอที่คุณครูทำนี้นะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่ม เรียนรู้กันสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะคะอ้าวคุณครูยังไม่ขึ้นในหน่วยที่สองนะนักเรียน คุณครูขออนุญาตทบทวนในหน่วยที่หนึ่งก่อนนะคะ เรื่องของวันเวลา ซึ่งวันนี้คุณครูก็เป็นการทบทวนเรื่องราววันเวลาย้อนรอยอดีตนะตั้งชื่อไว้เก๋ ไก๋สไลเดอร์มากเลยนะคะ อ่ะมาดูก่อนมาทบทวน เราเรียนรู้กันมาในเรื่องของปฏิทินนะคะ ปฏิทินเนี่ยก็คือเครื่องมือสำหรับดูวันเดือนปีนะคะ นี่ปฏิทิน อันนี้ล่าสุดเลย เป็นปฏิทินของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปฏิทิน มีเนื้อหามีข้อมูลอะไรบ้าง ก็คืออันดับแรกเลยก็คือมีวันนะคะ วันอะไรบ้างคือวันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ ต่อไปก็คือวันที่ วันที่ก็จะมี น้อยสุดเลยคือ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า แล้วก็จะมี สามสิบ วัน แล้วก็จะมี สามสิบเอ็ด วัน แล้วก็เดือนนะคะ เดือน เดือนก็จะมีทั้งหมด สิบสอง เดือน และอันที่สี่คือปีศักราช แล้วก็ ห้า ข้างขึ้นข้างแรม แล้วก็ หก วันสำคัญ ทั้ง หก เรื่องนี้ก็จะมีอยู่ในปฏิทินนะคะ เป็นข้อมูลที่พวกเราทุกคนนะคะ สามารถหาข้อมูลเรียนรู้นะคะ ได้จากปฏิทิน อ่ะ มาดูเดือนก่อน คุณครูยกตัวอย่างเดือน อย่างที่บอกไปแล้วว่าเดือนทั้งหมดมี สิบสอง เดือน ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นเดือนที่มี สามสิบเอ็ด วันนะคะ ก็ได้แก่เดือนมกราคม มีนาคม พฤษภาคม กรกฎาคม สิงหาคม ตุลาคม แล้วก็ธันวาคม ก็คือเดือนที่ลงท้ายด้วยคมเนี่ยค่ะ จะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด วันนะคะ นักเรียนคงจำได้นะคะ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะนักเรียน ต่อไปเดือนที่มี สามสิบ วันนะคะ ก็จะมีเดือนเมษายน มิถุนายน กันยายน แล้วก็พฤศจิกายน นั่นก็คือเดือนที่ลงท้ายด้วยยนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สามสิบ วัน สำหรับเดือนที่มี ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า วัน ก็ได้แก่เดือนกุมภาพันธ์ ก็คือลงท้ายด้วยพันนั่นเอง มีแค่เดือนเดียวนะคะ ที่ลงท้ายด้วยพันนะคะ เรื่องต่อไปที่เรียนก็คือในเรื่องของการบอกช่วงเวลา ช่วงเวลาก็หมายถึงเวลาที่เริ่มต้นของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง จนถึงเวลาที่สิ้นสุดของเหตุการณ์นั้น ก็เราจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงเวลานะคะ อ่า ก็เป็นช่วงเวลาของอดีต ช่วงเวลาของปัจจุบัน แล้วก็ช่วงเวลาของอนาคตนั่นเองนะคะ เอามาดูตัวอย่างนะคะ อดีต ช่วงเวลาอดีตก็คือช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วนะคะ อันนี้คง คงส่วนใหญ่แล้วคงจะจำได้ คงจะทราบอยู่แล้วว่าอดีตคือช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้ว ก็จะมีคำว่าใน ในประโยคก็จะมีคำว่าเมื่อวานหรือเดือนที่แล้วนะคะ สำหรับช่วงเวลาปัจจุบันก็คือช่วงเวลาที่กำลังอยู่ในขณะนี้ เช่น มันก็จะมีคำว่าวันนี้เดือนนี้นะ ตัวอย่างเช่น เราเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ก็คือช่วงเวลาปัจจุบันนั่นเอง ถ้าเป็นช่วงเวลาของอนาคตก็คือช่วงเวลาที่มันยังมาไม่ถึงนะคะ เช่นคำว่าพรุ่งนี้ ปีหน้านะยังมาไม่ถึงมันก็คือเป็นอนาคตนะคะ มาดูตัวอย่างคำที่ใช้ในข้อความหรือในประโยคนะคะ อดีตก็จะมีคำว่าเมื่อวาน สัปดาห์ที่แล้ว ครั้งก่อน ปีที่แล้ว ถ้าปัจจุบันก็จะมีช่วงเวลาปัจจุบันก็จะเป็นคำว่าวันนี้ สัปดาห์นี้ ครั้งนี้ ปีนี้ ถ้าเป็นช่วงเวลาอนาคต ข้อความหรือประโยคก็จะมีคำว่าพรุ่งนี้ สัปดาห์หน้า ครั้งหน้า ปีหน้า นะคะ หรือถ้าเป็นอดีตก็จะมีคำว่าคราวก่อน สมัยก่อน ชั่วโมงที่แล้ว ปีที่แล้ว ถ้าปัจจุบันก็จะมีคำว่า คราวนี้ สมัยนี้ ชั่วโมงนี้ ปีนี้ ถ้าเป็นข้อความหรือเหตุการณ์ที่เป็นอนาคต ก็จะมีคำว่า คราวหน้า สมัยหน้า ชั่วโมงหน้า แล้วก็ปีหน้า นะคะ นี่คือคำที่บอกช่วงเวลา มาดูตัวอย่างนะคะ คุณครูคุณครูยกตัวอย่างมา เช่น เมื่อวานฉันไปตลาด นะคะ ประโยคคำว่าเมื่อวานฉันไปตลาด ดังนั้นคำว่าเมื่อวาน คำว่าเมื่อวาน มันเป็นตัวที่บอกอดีตนะคะ ก็คือผ่านมาแล้ว หรือชั่วโมงหน้าฉันเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ดังนั้นคำว่าชั่วโมงหน้า ก็จะเป็นตัวบ่งบอกถึงช่วงเวลาในอนาคต ก็คือมันยังมาไม่ถึงนั่นเองนะคะ หรือตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างที่สามนะคะ เมื่อก่อนครอบครัวฉันมีห้าคน คำว่าเมื่อก่อน นะคะ เป็นตัวบ่งบอกถึงอดีต คือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว เรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว หรือประโยคที่สี่ ประโยคที่ว่าวันนี้ฉันไปโรงเรียน งั้นคำว่าวันนี้เป็นตัวบอกช่วงเวลา วันนี้ก็คือปัจจุบันนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปเรื่องต่อไปที่เราได้เรียนรู้กันคือวิธีการสืบค้นข้อมูล เราสามารถหาข้อมูลของตนเอง หรือคนในครอบครัวของเราได้จากหลักฐาน ดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือสูติบัตรนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชน ภาพถ่าย สิ่งของเครื่องใช้ หรือการสอบถามนั่นเอง อันนี้คือตัวอย่างของสูติบัตร นักเรียนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตา รูปร่างของสูติบัตรแล้วมั้ง เพราะว่าดูมาตั้ง สองสาม สไลด์แล้วนะคะ อันนี้ก็สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้พอเปิดข้างในก็จะมีข้อมูลของคนในครอบครัวนะคะ ต่อไปก็เป็นบัตรประจำตัวประชาชน นะคะ ซึ่ง หลักฐานทั้งสาม สามสิ่งเนี้ยถือว่าเป็นเป็นเอกสารเป็นหลักฐานที่สำคัญมากเลยนักเรียน ต้องเก็บไว้อย่าง ให้อย่าให้หายอ่ะ เพราะถ้าหายเดือดร้อนต้องไปคัดใหม่ต้องไปทำใหม่มันเสียเวลา งั้นต้องเก็บไว้อย่างดีนะคะ ซึ่งเราเป็นเด็กเรายังไม่มีวุฒิภาวะในการเก็บ ผู้แม่พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะเป็นคนเก็บไว้ให้นะคะ อีกอันนึงนะคะ นอกจากสูติบัตร นอกจาก สำเนาทะเบียนบ้าน นอกจากบัตรประจำตัวประชาชน วิธีการสืบค้นข้อมูลก็คือจากภาพถ่ายนะคะ ตัวอย่าง นี่คือภาพถ่ายของตอนปิ่นอายุ สิบห้า ปี ครอบครัวพาปิ่นไปเที่ยวทะเล ก็พอไปเที่ยวก็จะถ่ายรูปเอาไว้นะคะ หรือตัวอย่างภาพถ่ายน้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ นี่คือน้ำท่วม สาหัสสากรรจ์เลยเลยนักเรียนนะคะ ดูสินะบนถนนบนสะพาน ถนนเนี่ยน้ำท่วมหมดละ ไปอาศัยอยู่บนสะพาน เอารถหนีน้ำไปไว้บนสะพานนะคะ หรือเป็นสมัยก่อนจะใช้กระบือไถนา กระบือ <laughs> รู้จักไหมนักเรียนกระบือ กระบือมันคืออะไร นี่ตัวนี้เองคือกระบือ นะคะ ชาวบ้านจะเรียกว่าควายนั่นเอง เป็นภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่ายในอดีต หรือ เป็นภาพของคนอีสานในสมัยอดีต บ้านเรือนของคนอีสาน อีสานก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนักเรียนนะคะ เป็นบ้านทรงไทยทางภาคอีสาน นี่คือภาพถ่าย ฮ่า คุณครูก็ไม่น้อยหน้านักเรียน คุณครูก็อยากโชว์ ว่าคุณครูก็มีภาพถ่ายในอดีตเหมือนกัน นี่ เป็นภาพของฉันตอนตอนบรรจุเป็นข้าราชการครูครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นไง ทรงผมทรงเดียวกับทรงนี้เลย แต่ว่าหุ่นคนละหุ่นนักเรียน นะคะ ข้าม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  ต่อไปสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ที่ตกทอดกันมา ก็เป็นหลักฐานที่ทำให้เราสืบค้นข้อมูลได้เหมือนกัน ก็เช่นเครื่องพิมพ์ดีด เครื่องพิมพ์เอกสาร เดี๋ยวนี้ใช้คอมพิวเตอร์เนาะ สั่งปริ้น แต่เมื่อก่อนไม่มีนักเรียน ใช้นี่เครื่องเครื่องพิมพ์ดีด เป็กปักเป็กปักเป็กปัก พิมพ์ผิดไม่ได้เลย พิมพ์ผิดก็ต้องมีน้ำยาลบ มันก็เป็นสีแดงๆนะคะ อ่า นี่จักรเย็บผ้า ครืครืซิงเกอร์ ซิงเกอร์ จักรเย็บผ้านะคะ ใช้เย็บผ้า ใช้ซ่อมเวลาเสื้อผ้าขาด นี่เตารีด เตารีดนี่ก็เลยก็คงเห็นแล้วเนาะ เมื่อสไลด์ที่แล้วก็มีเตารีดอยู่ อ่ะ ตะเกียง สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าก็ใช้ตะเกียงนะคะ โทรทัศน์นะคะ โทรทัศน์นี่เป็นรูปร่างโทรทัศน์สมัยก่อน ตูดนี่จะใหญ่มากเลย ข้างหลังอ่ะเรียกตูดนะคะ หรือจากการสอบถามนะ จากการสอบถามผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายที่อยู่ในครอบครัว เนี่ยตัวอย่างสอบถาม บ้านเกิดของปู่กับย่าอยู่ที่ไหนครับ ปู่ก็ตอบว่าบ้านของปู่อยู่ที่ราชบุรี ส่วนย่าอยู่ที่อยุธยา นี่คือการสอบถาม อันนี้เป็นตัวอย่างอีกเช่นเดียวกัน อันนี้เรียนก็ทำแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำเรียนจำได้ เรียนทำแล้ว ก็คือประวัติของนักเรียนที่คุณครูมีหัวข้อไปนะคะ สิ่งเหล่านี้นักเรียนต้องรู้นะมากๆเลยว่าตัวเองอ่ะชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร เกิดวันเดือนปีอะไร ข้อสำคัญนักเรียน ชื่อบิดามารดา แล้วก็อาชีพของบิดามารดา นักเรียนต้องรู้นะคะปสองแล้วน่าจะรู้ น่าจะ น่าจะมีความรู้ว่าผู้ปกครองพ่อแม่ของตัวเองมีอาชีพอะไรนะคะ สำคัญมากนะนักเรียนนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นบ้านเลขที่ นักเรียนก็ต้องรู้ด้วยตัวเองอยู่บ้านเลขที่อะไรนะคะ ข้อมูลเหล่านี้ก็คือเอามาจากหลักฐานทางสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชนนะคะอ่ะเรื่องต่อไปที่ที่เรียนนะคะคือเรื่องของวันสำคัญในปฏิทิน ซึ่งวิดีโอที่เป็นเรื่องของวันสำคัญในปฏิทินนั้น ก็มีทั้งสิบ สิบสอง เดือนเลย แต่สำหรับสไลด์นี้คุณครูจะยกตัวอย่างมาแค่เดือนเดียวก็คือเดือนกรกฎานะคะ ซึ่งเดือนกรกฎาเดือนนี้กรกฎาคมเนี่ยจะมีวันสำคัญถึงสามวันนะนักเรียน มีอะไรบ้าง วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาเนี่ยก็คือวันอาสาฬหบูชาค่ะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมก็คือวันเข้าพรรษา แล้วก็ถัดไปอีกวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ มาดูอันดับแรกก่อนเลยวันอาสาฬหบูชาก็คือตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ความสำคัญก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรกก็การประกาศพระศาสนาคือการแสดงธรรมปฐมเทศนาปฐมแปลว่าแรกแปลว่าเริ่ม นะคะ เขาเรียกว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะเทศนาครั้งแรกเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแสดงธรรมให้กับใครล่ะก็คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็มี อัญญาโกฏัญญะวัปปะมหานามะอาเสชิแล้วก็ภัททยะนะคะแล้วในขณะที่แสดงธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าปรากฏว่า มี โกณฑัญญะนะคะได้บรรลุธรรมแล้วขอบวชเป็นพระสงฆ์ดังนั้นก็เลยมีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นรูปแรกก็ทำให้ มีความสำคัญสามประการสรุปดังต่อไปนี้นะคะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกได้แก่ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เมื่อแสดงธรรมเสร็จกนอัญญาโกณฑัญญะก็ลุล่วงถึงธรรมที่ได้แสดงที่ได้ฟังก็ขอบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา นะคะดังนั้นก็เลยมีพระรัตนตรัยครบสามประการก็คือพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์พระพุทธคือพระพุทธเจ้าพระธรรมก็คือคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าทรงทรงแสดงธรรมแล้วก็พระสงฆ์ก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะนะคะ วันอาสาฬหบูชาอีกวันหนึ่งในเดือนกรกฎาคมคือวันเข้าพรรษาตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดเป็นวันที่พระสงฆ์เริ่มจำพรรษาอยู่ในวัดใดวัดหนึ่งเป็นเวลาสามเดือนซึ่งจะอยู่ในช่วงของฤดูฝนนะคะส่วนรายละเอียดของวันเข้าพรรษาเราค่อยไปเรียนในในในเนื้อเรื่องของวันสำคัญนะคะ อ่าอีกวันหนึ่งคือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบนะคะ เอาละกิจกรรมสุดท้ายแล้ว กิจกรรมนี้ไม่ยากนักเรียน นักเรียนเอาสมุดเล่มที่ใช้ในวิชาของคุณครูนี่แหละเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วทำอะไรเนี่ยนักเรียนลอก แผนผังความรู้อันเนี้ยลอกอันนี้ไปเลยทำแบบครูใช่ไหมได้ทำแบบครูเลย เขียนเป็นแผนผังความสรุปสรุปเนื้อหานะคะ โดย เขียนให้ สวยนะนักเรียนเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดเนี่ย พยายามเขียนตามนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็ตีกรอบทำกรอบให้สวยงามแล้วก็ระบายสีข้อสำคัญสีที่ระบายอย่าใช้สีเข้มนะนักเรียนเพราะว่ามันจะทำให้มองไม่เห็นตัวหนังสือสีพื้นเนี่ยใช้สีอ่อนๆบางๆนะคะเขียนใส่สมุดนะคะแล้วก็เหมือนเดิมเขียนเสร็จก็ถ่ายรูปส่งมา อ่ะ แล้วก็ ที่ ต้องขอบคุณก็คือข้อมูลแล้วก็ภาพ แน่นอนคุณครูก็มีตัวช่วยอะค่ะ ก็คือไปคัดลอกของมูลนิธิ ทางไกลผ่านดาวเทียมโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ ในระบบ ดี แอล ที วี มาก็ขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ กล่าวคำว่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ